Woke up in Miami in the ocean. I've been living lavish in my wonderland like Alice got a palace on the coast. I
18
so fly, we don't need a co-pilot, no I cosign. Chillin' when it's low tide. Always sound like, oh my god, I got a lot of these hoes on my dick with no clothes on. Hold on.
ไปแล้วไปแล้วเจ๊ถอยเจ๊ถอย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เบาๆก่อนเบาก่อน
เขาก็ตื่นเต้นเลยนะ4 นิ้วเพลาสวมไว6 เมตร เครื่องยนต์18 แรง มันไปไหนวะ ยกยกยก นี่แรงขนาดไหนดูเอา ลองวางลงได้ไหมบอย มันจะอยู่ไหม18 แรง น้ำแรงจริงนะคะ เครื่องยนต์ใหญ่ น้ำก็จะแรง นะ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  เบาเครื่องเบาเครื่องให้เขาหน่อย เอาสายลงน้ำเลย สายลงได้ไหม เอาลง นี่18 แรงนะคะ เบาเครื่องอ่ะ เดินเบาพอนี่ เออ เอาลงไปอีกลึกๆ ปล่อยได้ไหมบอย ปล่อยไหม
เอองั้นแหละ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 
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ